ค่ะ วันนี้นะคะก่อนจะไปอาบน้ำนะฟิวก็นะคะเพิ่งปิดร้านนะคะ วันนี้ ก็เป็นเมนูที่ลูกค้าเพิ่งสั่งไปเลยนะคะ เป็นเมนูของที่ร้านอาหารที่ขายดีทั้ง Delivery แล้วก็งานจัดเลี้ยงหรือลูกค้ามาทานข้าวนะคะ ก็คือ แกงเหลืองใต้เนื้อปลากระพงนะคะ ก็เลยมารีวิวให้คุณแม่หน่อยนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้คือแซ่บมากนะคะ ของเราจะใช้เป็นเนื้อปลากระพงล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็หน่อไม้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช่หน่อไม้ดอกนะคะ ทานกับข้าวสวยของคุณแม่เขาจะหุงเป็นแบบพิเศษนะคะ คือจะนิ่มมากนะคะ เมนูนี้ถ้าลูกค้าแบบว่า อยากจะมาทานที่ร้านนะคะ ก็คือโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อนได้เลยนะ เพราะว่าเมนูนี้ค่อนข้างที่จะรอนิดนึงกว่าแบบ คือคุณแม่เขาจะเคี่ยว น้ำแกงอะค่ะ ให้มันเข้ากันไม่งั้นมันจะรสชาติมันจะเพี้ยนนะคะ ก็ทานกับข้าวสวยแบบว่าร้อนๆอย่างนี้เลย นะคะ มือสั่น น้ำแกงแบบเข้มข้นมากนะคะ คือแค่แตะลิ้นไปเนี่ยจะรู้สึกได้เลย แบบนี้ แซ่บแม่แม่แม่ แม่ มาหนีเบื้องหลัง
แซ่บบ่
แซ่บนี่มาเขากล่องมาว่า มาเบิ้งเขากล่องนี่เนี่ยคุณแม่เนี่ยค่ะเขากล่องเขากล่อง
ครับผม
<laughs> คุณแม่เนี่ยค่ะ คือเชฟคนเดียวที่ร้านนะคะนอกนั้นจะเป็นผู้ช่วยหมดเลย เนื้อปลากระพงเนี่ย เป็นเมนูที่ขายดีทั้ง Delivery แล้วก็ลูกค้ามาทานที่ร้านนะคะ
อร่อย
เนื้อหลุดเนื้อแน่นมาก แล้วแบบว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆแต่รอนิดนึงนะลูกค้าเมนูนี้รอนิดนึง โทรมาจองก่อนก็ได้ เบอร์จะอยู่ที่หน้าเพจเลย เพจบ้านจันทร์Cafe and Restaurant นะคะ เนี่ยอร่อยมาก ขอตัวไปทานก่อนเด้อค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ก็ไม่ต้องหิวนะ